กรมชลประทานเดินหน้าสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยคุกหมีจังหวัดอุดรธานี เก็บกักน้ำ สองจุดศูนย์หก ล้านลูกบาศก์เมตร หลังผลศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมพบว่ามีความเหมาะสม คาดก่อสร้าง สาม ปีแล้วเสร็จ ช่วยแก้ปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่กว่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ ตั้งเป้ายกระดับชีวิตประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้น โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคุกหมี เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร หมู่ สิบสาม บ้านสุมนทา ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี โดยผู้ช่วยเลขาธิการสำนักพระราชวังฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ได้กราบบังคมทูลรายงานให้ทรงทราบถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำของราษฎรในพื้นที่ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่สำคัญ เพราะไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภค บริโภค การเพาะปลูก และการเลี้ยงสัตว์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้กรมชลประทานพิจารณาช่วยเหลือ โดยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยคุกหมี พร้อมระบบส่งน้ำ ซึ่งจะสามารถเก็บกักน้ำให้กับพื้นที่ และแก้ปัญหาให้ราษฎรมีแหล่งน้ำไว้ใช้ ทั้งยังยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น การเพาะปลูกก็จะได้ผลผลิตดี และราษฎรก็จะมีรายได้สูงขึ้นตามมา โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคุกหมีจัดอยู่ในประเภทโครงการขนาดกลาง สำนักบริหารโครงการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสำรวจศึกษาข้อมูล เพื่อจัดทำรายงานการศึกษาวางโครงการ พบว่ามีความเหมาะสมในการพัฒนาเป็นโครงการประเภทอ่างเก็บน้ำ หัวงานตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านผาสุก ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี โดยนายเฉลิมเกียรติ คงวิเชียรวัฒน์ รองอธิบดีกรมชลประทานและประชาชน ผู้ที่ได้ผลกระทบด้านต่างๆ เปิดเผยว่า
ครับก็เรียน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทาน ก็วันนี้ เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่มีความสำคัญ กับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับที่อำเภอสามหมอ นะครับคือโครงการ ศึกษาเบื้องต้นของอ่างเก็บน้ำ ห้วยคุก ห้วยคุกหมีนะครับอันเนื่องมาจากพระดำริจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับที่มีพระดำรินี้ขึ้นมานะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือ วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับทางพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ในพื้นที่ที่เราจะทำคลองส่งน้ำไป ทำท่อส่งน้ำไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้พบกับทางท่านผู้นำ ในของเขตพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำห้วยคุกหมีนะครับ ทั้งพื้นที่ผาสุก นะครับของอำเภอสามหมอแล้วก็อีก สองสาม พื้นที่ของหมู่บ้านด้วยกันนี้ ประเด็นสำคัญก็คือว่าการศึกษาเนี่ยครับผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญว่าถ้าเรามาพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับอยู่อยู่ในขอบด้านบนนะครับ แต่ความสำคัญก็คือว่าพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมนี่นะครับประมาณห้าร้อย ยี่สิบสี่ไร่ เศษนี้นะฮะ นะครับ ตรงนี้จะมีความสำคัญว่า พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆผมนี้นะฮะทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่โดนน้ำท่วม ตรงนี้ความสำคัญเราอันดับแรกก็คือเราจะให้ความเป็นธรรมในเรื่องของ การรื้อย้ายที่ดินนะครับผลอาสินพี่ก็บอกว่าจะมีต้นมะม่วงต้นมะขามมีพื้นที่นามีบ้านอยู่นะครับ ประมาณทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี่ย ประมาณยี่สิบห้าครัวเรือนยี่สิบห้ารายด้วยกันนะครับตรงนี้ชลประทานเรา จะพิจารณาในเรื่องของการเรื่องของผลตอบแทนราคาต่างๆโดยมีคณะกรรมการชุดใหญ่ คือท่านผู้การจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานนะครับแล้วก็มีคณะ ร่วมกับท่านไม่ว่าจะเป็นชลประทานอุดรเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอีก สี่ห้า ท่านนะครับกำหนดหลักเกณฑ์ ตรงนี้ให้กำหนดราคานะครับ โดยดูราคาเปรียบเทียบทั้งอยู่ในพื้นที่ ที่มีการซื้อขายกันจริงๆราคาประเมินนะครับ ราคาที่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ชลประทานราชการนี้เราก็จ่ายให้ อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมติคณะรัฐมนตรี ที่จ่ายให้อยู่แล้วแล้วเราก็ ทำอ่างเก็บน้ำมาเนี่ยนะครับมากมายหลายพื้นที่เราก็ดูแลเรื่องประเด็นอย่างนี้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ ให้ความมั่นใจกับทางพี่น้อง ที่ได้ผลกระทบให้ความมั่นใจกับทาง พี่น้องสื่อมวลชนให้ความมั่นใจกับทางผู้นำทางท้องถิ่นที่ได้มาร่วมประชุมติดตามงานกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอันดับแรกที่เราจะต้อง ยืนยันชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ รวมทั้งแนวท่อส่งน้ำทั้งสองฝั่งที่ยาวประมาณสิบสี่กิโลเมตรกระจายเข้าสู่พื้นที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ไร่เศษเนี่ยตรงนี้ก็จะได้รับประโยชน์ จากน้ำในอ่างที่เรามีประมาณสองล้านเจ็ดแสนลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับเราก็จะส่งน้ำมาตามท่อ ส่งน้ำ กระจายสู่พื้นที่ เราจะปลูกทุเรียน หรือปลูกข้าวหรือ สวนยางพาราอะไรต่างๆที่พี่เคยทำอยู่หรือจะทำเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยเต็มที่เลยนะครับน้ำจะอุดมสมบูรณ์ เรายืนยันนะครับ แล้วก็เราจะดูน้ำเรื่องของการ ประปาอุปโภคบริโภคนะครับไม่ให้ไม่ให้ขาดแคลนด้วยอันนี้จะมีความสำคัญนะครับเพราะว่า น้ำตรงนี้เป็นน้ำสะอาดนะครับน้ำอยู่ใกล้ๆสำนัก อยู่ใกล้ๆวัดด้วยพูดง่ายๆจะมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามก็คือน้ำต้องบริสุทธิ์สะอาดไม่มี คุณภาพน้ำที่เป็นน้ำเสียนะครับเราจะไม่ปล่อย ให้ สิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆลงมาในตรงนี้เราจะเป็นน้ำดื่มที่สะอาดได้ เราจะสามารถเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับผลที่จะเกิดขึ้นมานะครับ เราจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วย เป็นแหล่งท่องเที่ยวในวันหน้านะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญ เราจะมีวัดเรามาชมอ่างเก็บน้ำ
มีปัญหาได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำ ทั้งน้ำอุปโภคบริโภค นะครับน้ำใช้ในการเกษตรเดือดร้อนอย่างมากเลย เพราะ ครั้งก่อนปัจจุบันเนี่ยบ้านสมนทาเนี่ยหน้าแล้งยังเอารถน้ำของเทศบาลมาแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคอยู่นะครับ ดังนั้น ประชาชนทั้งสองหมู่บ้าน ก็มีความต้องการให้นำเรื่องนี่เพื่อทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านคือเรื่องโครงการอ่างเก็บน้ำคุกหมี นะครับผมซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาสุก ในขณะนั้น ก็ได้นำเรื่องตัวนี้เข้าในที่ประชุมก่อนรับเสด็จจากหน่วยงานต่างๆที่มาประชุมกัน ก็เลยมอบเรื่องนี้ให้ทางชลประทานไป เพื่อทูลเกล้าถวายนะครับหลังจากนั้นพระองค์ท่านเสด็จ เรียบร้อยก็ ก็ได้ทราบว่าพระองค์เนี่ย ทรงพระเมตตา เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องบ้านสมมนตาและบ้านผาสุก ก็เลยรับเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำคุกหมีในโครงการพระราชดำริ ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ เป็นเวลาสิบ สิบแปดปีแล้วถ้าผมจำไม่ผิด นะครับตั้งแต่ผมอายุห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเดี๋ยวนี้ผมหกสิบเอ่อเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว มันก็ นานมากพอสมควรคือพระองค์พระราชทานมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ด นะครับราษฎรก็เดือดร้อนมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดจนถึงทุกวันนี้เรื่องแหล่งน้ำนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับสนองพระ ราชดำริพระมหากรุณาธิคุณขอให้รีบสร้าง อ่างเก็บน้ำคุกหมีนี่ตามโครงการพระราชดำรินี่ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว